สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Teelangka Podcast วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องปราสาทดังในญี่ปุ่นนะครับว่ามีปราสาทอะไรและมีที่มายังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วรับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ ปราสาทแรกที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือจะเป็นปราสาทฮิเมจิ ปราสาทฮิเมจิเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ที่เมืองฮิเมจิ จังหวัดเฮียวโงะนะครับว่ากันว่าถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่คศ 1346 ถูกสร้างโดยอากามัสึ ซาดาโนริ หนึ่งในไดเมียวสมัยมุโรมาจิ และในตอนที่ปราสาทเพิ่งถูกสร้างขึ้นมาครับยังคงเป็นปราสาทขนาดเล็ก แต่ปราสาทนี้นะครับได้รับการต่อเติมขยายบ่อยครั้งในช่วงปลายยุคเซงโงคุ และมีขนาดใหญ่เท่ากับปัจจุบันในช่วงตอนที่อิเคดะเทรุมาสะเป็นผู้ปกครองปราสาทซึ่งตรงกับช่วงเริ่มต้นของยุคสมัยเอโดะ ปราสาทฮิเมจิได้รับการดูแลรักษามาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน ซึ่งพบว่ามีการซ่อมแซมใหญ่ถึง2ครั้งในสมัยเมจิและโชวะ อาคาร 8 หลังของปราสาทรวมถึงหอคอยหลักถูกกำหนดให้เป็นสมบัติของชาติในปีคศ 1931 และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปีคศ 1993 นะครับนอกจากนี้แล้วปราสาทฮิเมจิถือเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมของยุคอาซุจิโมโมยามะและเป็นที่รู้จักกันในชื่อปราสาทนกกระยางซึ่งมีไฮไลท์ที่น่าสนใจมากเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คือประตูฮิชิโนะมงซึ่งเป็นประตูปราสาทที่ใหญ่ที่สุดและเนินเขาโชกุนซึ่งใช้สำหรับเป็นที่ถ่ายทำละครประวัติศาสตร์ในปัจจุบันและปราสาทฮิเมจิยังเป็นปราสาทยอดนิยมอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ปราสาทมัตสึโมโตะปราสาทมัตสึโมโตะนะครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองมัตสึโมโตะจังหวัดนากาโนะเป็นปราสาทที่มีอาคาร 5 หลังและหอคอยปราสาทขนาดเล็กซึ่งถูกให้กำหนดเป็นสมบัติของชาติในปีคศ 1936 ในตอนแรกนะครับปราสาทมัตสึโมโตะมีชื่อว่าปราสาทฟุคาชิซึ่งเป็นปราสาทรับรองที่สร้างขึ้นโดยตระกูลโองาซาวาระที่ปกครองแคว้นชินาโนะอยู่ในเวลานั้นต่อมาตระกูลโองาซาวาระทำสงครามแพ้ตระกูลทาเคดะปราสาทจึงถูกตระกูลทาเคดะยึดและเปลี่ยนชื่อปราสาทเป็นปราสาทมัตสึโมโตะเหมือนที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนะครับปราสาทมัตสึโมโตะมีกำแพงปราสาทเป็นสีดำซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของหอคอยปราสาท ปราสาทนี้ก็เลยได้ชื่อว่าปราสาทอีกาส่วนปราสาทสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับนั่นคือปราสาทคุมาโมโตะปราสาทคุมาโมโตะตั้งอยู่บนภูเขาลูกเล็กๆใจกลางเมืองคุมาโมโตะจังหวัดคุมาโมโตะนะครับถูกสร้างขึ้นโดยคาโตะคิโยมาสะปราสาทคุมาโมโตะแห่งนี้นะครับในยุคสมัยเมจิเคยถูกใช้เป็นสำนักงานเขตปกครองคุมาโมโตะและสำนักงานใหญ่ของกองทัพญี่ปุ่นเนื่องจากเป็นปราสาทที่มีความแข็งแกร่งและเพื่อใช้เป็นฐานทัพในการต่อสู้กับกบฏซัตสึมะแต่จากเหตุการณ์ต่อสู้ในครั้งนี้เองก็ทำให้ปราสาทคุมาโมโตะเสียหายหลายจุดเลยนะครับและหลังจากนั้นในปี 1933 ปราสาทคุมาโมโตะก็ได้รับการซ่อมแซมเสร็จสมบูรณ์และได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นสมบัติของชาติในปีเดียวกันทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของ3ปราสาทดังในญี่ปุ่นที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเรื่องราวสนุกๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ